สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะผ้าห่มดิ้นได้นะคะ นี่นะคะ อะไรนะอะไรนะวาย <laughs> วาย ฮะ วาย กลัวครับ กลัวครับ ไปเล่นชอบเล่นกองผ้าห่มเนี่ยหนูน่ะสวัสดีครับโอ้ยอยากลง ไม่เอานั่นนั่น นั่นนั่น นั่น นั่น อยากลงเหรอ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วอยากลง เฮ้ย นอนได้แล้วลูก จาก้วชอบทำแบบนี้นะคะ น่ะ มานี่เลย มานี่ลูกมานี่ มันเร็วๆครับมานี่มา วิธีปราบจากัวจอมซนนะคะ เมื่อไหร่จะหลับจะนอนล่ะลูกมันดึกแล้ว ดึกแล้วนะลูก หนูนอนได้แล้ว เดี๋ยวคุณยายต้องตื่นแต่เช้านะลูกไปทำงานนะ ทำงานหาตังค์ซื้อหนมให้หนูซื้อข้าวให้หนูกินไงลูก หนูนอนหนูอยู่บ้านตัวเดียวนะลูกนะอยู่ใน ห้องเล็กๆของหนูนะลูกนะ หนูออกไปอยู่กับพี่เขาไม่ได้เพราะว่าหนูตัวเล็ก เดี๋ยวเขาจะงาบหนูเข้าใจไหมลูก นอนได้แล้วนะลูกนะ นอนซะ ห้ามกลนนะ ไม่นอนกลนอีกนะลูกนะ จากัว นอนได้แล้วนะลูก นอนได้แล้วนะครับ อันนี้ ยัง เขาก็นอนฟังนะคะ จากัวนอนได้แล้วนะลูก นอนได้แล้วนะนั่นนั่น วันนี้นะคะ จากัวไม่อยากนอนนะคะ นภารู้นะคะว่าเขาหิวข้าวนะคะ เขาอยากกินประเภทอาหารประเภทพวกเนื้อนะคะนภาให้กินอาหารเม็ดนะคะ นอนหรือไม่นอน นอนหรือไม่นอนลูกดึกแล้วนะ ดึกแล้วนะ อาหารหนูก็เลือกกินหนูจะไปกินพวกเนื้อไม่ได้นะกินลูกชิ้นไม่ได้นะลูกนะ มันอันตราย หนูต้องกินอาหารเม็ดของหนูนะลูก นั่นนั่น นั่น ไม่มีแล้ว กินอาหารเม็ดของหนูนะ ถ้าหนูหิวนะ วันนี้ไม่กินข้าวทั้งวันคุณยายรู้นะคะ นะ ว่า สวัสดีครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ จากัวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ไปลูกไปหนูนอนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ